ร้อยแปดพันไม้ ใจใหญ่สู่ชุมชน ร้อยแปดพันไม้ ใจใหญ่สู่ชุมชน ใจที่มีเกินร้อย
คุณผู้ชมคะตอนนี้เรากำลังยืนอยู่กับคุณขจรนุ้ยภักดีค่ะ ซึ่งเป็นคนต้นแบบในเรื่องของการอนุรักษ์ปูเปรี้ยวค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
อืม มีแนวคิดในการอนุรักษ์ปูเปรี้ยวนี้ได้ได้แนวคิดนี้มาจากไหนคะ
คือว่าพอดีเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเมื่อก่อนนะของโครงการของสกว ผมก็เริ่มทำที่หมู่ที่สองนะ
อืม
แล้วก็พอมาตอนหลังเราก็มีของหน่วยงานของปตท
แสดงว่าก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยเราทำมาก่อนแล้ว
ทำมาก่อนแล้วครับ
ค่ะ
ทำมาแล้ว
แล้วก็ทำยังไงถึงได้เข้ามาร่วมโครงการรักป่า
คือว่าอย่างนี้คือว่า พอดีมันมีเจ้าหน้าที่ตำบลและพวกผมก็เขามาให้ความรู้กับ
อืม
เรื่องปูเปรี้ยว
อืม
พอดีผมก็มีความรู้พื้นฐานอยู่แล้ว
เรื่องปูเปรี้ยว
เรื่องปูเปรี้ยว
ก็เลยเข้าไปกับเขาเลย
ก็เลยเข้ามาครับผมว่าคือว่าที่ทำมาแล้วหนึ่งแปลงที่หมู่ที่สองมันได้ผล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือว่าแล้วเราก็พอดีโครงการได้โอกาส
อืม
ของปตทเขาก็มาช่วยเราเราก็มีความรู้อยู่แล้วบ้างนะ
อืม เขามาส่งเสริมเราอืม
ใช่คือว่าเหมือนกับต่อยอด
อืมมาต่อยอดความรู้เดิมที่มีอยู่ค่ะซึ่งเป็นทุนทางภูมิปัญญาเดิม
อย่างนั้น ครับ ความรู้เดิมที่มีอยู่ ใช่ครับ
ค่ะแล้วหลังจากที่เราเริ่มอนุรักษ์ปูเปรี้ยวค่ะมัน เกิดการเปลี่ยนแปลงในชุมชนเราอย่างไงบ้างคะ
มันเปลี่ยนแปลงคือว่าอย่างนี้ครับคือว่าเมื่อก่อนเนี่ยชุมชนของเรามัน คือว่าอยู่ตามสบายไม่รู้
ตามมีตามเก
ตามมีตามิเกิด
ดใครอยู่ใครใครกินกิน
อ่าใช่ใช่ใช่ เปรี้ยวเล็กก็เขาก็จับไป
ค่ะ
จับไปขายหรือไป
ไปกิน
ไปให้อาหารสัตว์อื่นเช่นว่าเอาเอาปูเปรี้ยวตัวเล็กๆเอาไปวางรอบแล้วก็
อ๋อ ค่ะ อืม
ล่อปูทะเลมา
มันเกิดการขาดหรือไงคะ
มันขาดคือว่าถ้าเราเอาเปรี้ยวปูปูเล็กๆใช่ไหมปูเปรี้ยวเล็กๆในอนาคตมันจะหมดพันศูนย์พัน
อืม มันก็โตมันก็ไม่โต
ครับ มันไม่โต
โอ้มันไม่โต
มันมันโตไม่ทันคือว่าเราไม่ได้ไป อนุรักษ์อะไรเพราะว่าเขาอยู่ตามตามพื้นฐานที่เขาอยู่มาก่อน
อืม อืมก็เลย
แต่พอเราเริ่มเรียนรู้เรื่องเรื่องปูเปรี้ยว
อืม ค่ะ
แล้วก็เราก็จัดเวทีประชุมชาวบ้าน
อืมประชาคมกัน
ขึ้นมาแล้วเรา อ่าเราก็ให้ความรู้เขา
ค่ะ
วิธีอนุรักษ์ก็ผมก็เนี่ย
อยากให้เล่าให้ฟัง
กั้น กั้นเนื้ออวนตาที สองเซนติเมตร
ที่ที่เห็นนี้ใช่ไหมคะ
ครับคือว่ามันได้ให้เปรี้ยวปูเปรี้ยวนี่อาศัยอยู่ในในเนื้ออวนนี้ แล้วเราก็หาพันธุ์ปูเปรี้ยวมาที่มันตั้งท้องอยู่
ให้มันมาออกไข่ออกตัวออกลูกออกหลาน
ให้มันมาออกไข่ในนี้ครับ นี่อย่างยกตัวอย่างนี่ตาตีอย่างนี้มันจะออกไม่ได้
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ผสมพันธุ์อยู่ในนั้น
ค่ะ
แล้วก็เราห้ามชุมชนที่อยู่ในอยู่ในพื้นที่
อืม
บอกว่าถ้า
อย่าไปจับ
อย่าไปจับ
อืม
เราถ้าจับก็จะดักกระป๋องอย่างนั้น
อืม
มันจะได้แต่แต่ตัวที่ให่ญ่ๆครับ
ตัวใหญ เอานี่กระป๋องนี้อะคะ
นี่ฝั่งปองนี้ครับคือว่า
อ้าวแล้วทำไมทำไมถึงเข้าไปอยู่ในนี้
ตัวนี้เราจะดักครับเราจะดักเตเตตัวตัวที่มีขนาดตัวโตๆ
อุ้ย โอ้ยนี่ไง
ครับ
คุณผู้ชมคะ
นี่ไง ที่กระป๋องมันอยู่อยู่อย่างนี้
อันนี้คือกระป๋องที่ใช้ดักปูเปรี้ยวค่ะ
ที่ดักปูเปรี้ยวที่ที่เราที่ได้ตัวที่ได้ขนาด
อันนี้เป็นปูที่เราเอาไปตำส้มตำ
อ่าใช่แล้วแต่แต่
หน้าตาเหมือนกันเลย
แต่ตอนนี้มันเป็นปูเปรี้ยวที่กำลังวางไข่ วางไข่นี่มันมันจะใกล้จะออกพันธุ์แล้วออกพันธุ์เป็นลูกออกลูก
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ
นี่เวลาเราไปประชาคมของชาวบ้านเราพยายามบอกในหมู่บ้านและเยาวชนหมู่บ้าน
อืม นี่เห็นแล้ว
นั่นน่ะปูเป็นปูปีไข่นี่ครับ
เห็นแล้ว เห็นแล้วคุณผู้ชม
เนี่ย นั่นนะ
นี่ค่ะ
นี่นี่เป็นไอ้ ไอ้ปูเปรี้ยวที่กำลังจะออกวางไข่
การอนุรักษ์การอนุรักษ์ก็คือการที่เราไม่จับปูเปรี้ยวที่กำลังท้องที่กำลังมีไข่อะค่ะมาทาน
ที่กำลังเป็นกำลังท้องอยู่ ใช่ ครับ
ก็เราก็ปล่อยให้เขาออกลูกตามปกติ
ใช่ครับ
ก็จะได้ลูกปูเปรี้ยวเป็นพันๆตัว
อ่าเป็นพันๆตัวอย่างน้อยนะอย่างน้อย
โอ้อย่างน้อยเป็นพันๆตัว
ครับอย่างน้อย เนี่ยผมผมพยายามคิดว่าที่เราประชาสัมพันธ์ไปให้ให้คนทุกคนนะสร้างจิตสำนึก
อืม
ในอนาคตว่าเราทำอย่างไรจะให้เป็นเป็นทรัพยากรที่ยั่งยืนนะ
ตอนนี้เราประเมินได้ไหมคะว่าปูเปรี้ยวเนี่ยที่อยู่ในเขตที่เราอนุรักษ์ไว้เนี่ยประมาณสักกี่ตัว
ตอนนี้ผม ผมรู้สึกว่าถ้า เป็นตัวเราจะอาจปริมาณไม่ได้แต่ผมคิดว่า เป็นเป็นร้อยร้อยกิโล
โอ้โหเป็นร้อยๆกิโล
นี่ที่ ครับเป็นร้อยกิโล
อืม
เพราะว่าเราดักประเดี๋ยวเดี๋ยวก็มันก็ได้แล้วเก้าโลยี่สิบโล
อื
เนี่ยที่ให้ชุมชนเราลองลองทดลอง
ม แป๊บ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 เนี่ยได้แล้วเก้าโลสิบโล
แป๊บๆก็ได้แล้วดักกระป๋องอย่างนี้ครับ
โอ
คือว่ามั้นยี่สิบตัวยี่สิบเอ็ดตัวมันจะ เป็นสักหนึ่งกิโลเนี่ยที่ผมบอก
อืม
แต่ถ้าเราเปรี้ยวปูเปรี้ยวที่ตัวเล็กๆมันก็สี่ห้าสิบตัวแล้วคือว่ามัน
ค่ะ
มันจะหมดไปโดยปริยาย
อื
อย่างนั้นแต่ถ้าเราเอาแต่ตัวโตๆคิดว่า
ม
เปรี้ยวปูเปรี้ยวเนี่ยมันจะขยายพันธุ์ไว เขาเรียกว่า
อืม
ครึ่งเดือนหนึ่งเขาจะขยายแบบว่าเขาเรียกว่าลอกคราบ
อืม
สองครั้ง
อืม
สิบห้าวันหนึ่งครั้ง
อืมอืม
นั่นแหละ จากตัวเล็กจะเป็นตัวตัวขนาดกลาง
อืม
พอเดือนพอได้สักหนึ่งเดือนก็เปลี่ยนเป็นเปรี้ยวตัวโต
อืมต้องขอบคุณมากเลยค่ะที่วันนี้มาเล่าให้เราฟัง
ครับ
ถึงวิธีการอนุรักษ์ปูเปรี้ยวค่ะซึ่งเป็นสัตว์พื้นบ้านประจำตำบลของที่นี่ให้อยู่คู่กับตำบลเขาถ่านไปชั่วลูกชั่วหลานค่ะ
ใช่
ร้อยแปดพันไม้ สายใยสู่ชุมชน ร้อยแปด
คุณผู้ชมคะถ้าเรารู้จักกับคำว่าพอเพียงเจ้าสัตว์ตัวเล็กๆอย่างปูเปรี้ยวก็คงไม่สูญพันธุ์เป็นแน่ค่ะแล้วครั้งหน้าเราก็ยังอยู่กันที่ตำบลเขาถ่านแห่งนี้เราจะไปติดตามชมกันต่อว่าคนต้นแบบที่นี่เขามีความรู้อะไรที่จะมานำเสนอต่อกันอีกค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วพบกับรายการร้อยแปดพันไมล์สายใยสู่ชุมชนได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะเพียงพอเท่ากับพอเพียงสวัสดีค่ะ
แค่อยากให้อยู่ตรงนี้ แค่อยากให้ต่อเติมฝัน จับมือประ